คุณนายเฉินที่เราเชิญให้คุณมาในวันนี้เพราะมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะครับ ทางอัยการได้ตรวจสอบรูปคดีแล้วลงความเห็นว่าคุณจิ้นฆ่าคนเพราะป้องกันตัวเองทางอัยการจึงไม่แจ้งข้อหาใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าได้คำให้การของจางซื่อถิงช่วยเอาไว้
จารีเป็นยังไงบ้าง พวกคุณคงไม่เอาเรื่องเขาใช่ไหม
ทางตำรวจเชื่อว่าสิ่งที่จางซื่อเอียนทำลงไปเนี่ย จางซื่อถิงไม่ได้รับรู้ด้วย แต่มีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือหลังจากที่เธอรู้เรื่องแล้วไม่ได้แจ้งตำรวจทางตำรวจได้ปรึกษากันแล้วว่าคงจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เจ้าหนาน กินยาเถอะ เจ้าหนาน ตอนนี้เธอก็น่าสงสารพอแล้วพูดตรงๆยิ่งกว่าติดคุกซะอีก ทำไมคุณต้องจ้องเอาเรื่องเธอด้วย
คุณนายเฉินผมก็พูดตามเนื้อผ้า